สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวการ unbox Card Game ที่ซื้อมา เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยค่ะ
การ์ดเกมอะไรอ่ะ
การนี้ซื้อมาเท่าไหร่คะ
ไม่บอกครับ
<laughs> ทำไม
คุณผู้ชายไม่บอกแน่นอนครับของเล่นนะ <laughs> มันไม่แพงครับแต่มันมีมูลค่าทางใจ
มันแพงเหรอ <laughs>
ก็มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างครับ
นัก เอาเขาบอกว่า วิธีการตรวจเช็คสินค้า
อันนี้ไม่เป็นไร
ให้เช็คว่าเป็นสินค้าใหม่ไม่แกะ
โอเค
โอเคน่าจะใหม่แหละ
มา
อ๋อ การ์ดวันพีซ การ์ดเกม วันพีซฟิล์ม โอ้
เรื่องที่นุ้ยบอกพี่ดนไง ฟิล์มเลส
เหรอ
เดี๋ยวโชว์กล้องก่อนโชว์กล้องไว้นี่ก่อนใจเย็นไม่ต้องรีบนี่คนนี้
โชว์ไปแล้ว
นี่คือวันพีซการ์ดเกมนะ นี่แหละ
ไหนเอามาแกะดูสิ แกะแบบ
แล้ววันนี้อย่าเพิ่งเดี๋ยว วันนี้เราทำไมเราถึงต้องมาแกะด้วยกันครับ
เพราะว่าโดนสั่งให้มาแกะ
ไม่ใช่วันนี้เรามีเงื่อนไขด้วยว่าจะมีตัวไหนนะครับถูกใจนุ้ยบ้างนะครับตัวละครผู้ชายแล้วก็ตัวละครผู้หญิงนะจะเป็นตัวอะไรนะครับมาดูกันโอเคไหมครับมาดูว่าตัวไหนจะถูกใจนุ้ยครับ
<laughs>
มันไม่ใช่แก่งั้นมันมีมีดหรือเปล่าตัดก่อน
อ๋อเหรอ ฉลาดเยอะอีกแล้ว
ใจเย็นไม่ต้องโลก ค่อยๆแกะ
ต้องแกะอย่างมีศิลป์
ผู้ชายเขาก็จะห่วงของหน่อยครับ
โอ๊ยตายละกรีดแล้ว
ใจเย็นอย่ากรีดเข้าการ์ดเด้อ
ไม่ได้กรีดเข้าการ์ดแต่กรีดเข้าแบบนี้กรีดเข้ากล่อง
ข้างบนมีไหม
ไม่มีหรอก
ไม่เหลือ โอเคแกะมาเอามือก่อน
อ่ะ โอ๊ยตาย
โอ้ยหลุดไม้หลุดมือมือไม้สั่นหมด
<laughs> ชื่อ
เป็นไงบ้างครับวางการ์ดไว้โอเค
อ๋อ
อันนี้ให้โชว์หน้าปกก่อนเป็นขนาดเท่าไหร่โชว์กล้องนี้ด้วย
นี่ค่ะ แกะแล้วเรียบร้อย ใครเนี่ย รู้จัก leader หัวหน้า
มาดูกันว่าตัวไหนที่นุ้ยจะชอบนะครับตัวละครผู้ชายกับตัวละครผู้หญิงเนาะ
เขาแกะยังไง
เดี๋ยว
แกะแล้ว
เย็นๆนะลูก
อุ้ยทำไมตรงนี้เป็นอย่างนี้
นุ้ยเคาะอีกทีหรือเปล่า ไม่เป็นไร
เอาไม่เป็นไรอันเป็นการ์ด
อันนี้ไม่ได้ใช้อันนี้ไม่ได้ใช้อันนี้วิธีเล่น
เดี๋ยวเราเรียงให้ดู
เปิดเลยเปิดทีละใบเปิดทีละใบให้กล้องได้ดู
นี่เหมือนไพ่เขาเรียกอะไร ไม่เขาจะเรียงอย่างนี้นี่เหมือนไพ่ยังไงอะ
โอ้จับทีละใบเบาๆเบาๆ ใจพี่จะขาด <laughs> ใจจะขาด เดี๋ยวให้รีวิวดูทีละใบดินุ้ย
อ้าว เขาก็ทำเหมือนไพ่ยิปซีแบบดูดวงอะไรเงี้ย
เปิดทีละใบ ไม่ใช่แบบนั้น ตัวนี้ให้โชว์ให้กล้องดูด้วย ตัวนี้เนี่ยตัวนี้
เหมือนกัน
ตัวนี้โอ้กล้องดูนี่ครับตัวนี้สวยมาก
กูได้ซ้ำตั้ง 3-4 ตัวอันเนี้ย
แสงคู่สวยมาก
อ๋อเขาจะเรียงอันตัวที่เหมือนกันไว้ให้
เรียน รีวิวหน่อย
แบบนี้อันนี้ได้สองใบอ่ะนี่ฝากเก็บค่ะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เก็บ ขยะ
ท่านผู้เฒ่ามีอันนี้ท่านผู้เฒ่ามีสามใบไอ้ผู้เฒ่าต่อแล้วเนี่ย
เท่าเต่า ใช่ผู้เต่าเต่ารู้จักผู้เต่าเหรอ
มันเหมือนในไอ้โมกุลสักอย่าง ชื่อผู้เฒ่าต่อ
คนละเรื่องแล้วก็บอกวันพีซ
ก็นั่นแหละก็ถึงว่าถึงทำไมถึงมี
ไปเรื่องนั้นเฉย <laughs>
นี่
เป็นไงบ้างไหน
คนนี้เคยเห็น
เห็นที่ไหน
ไม่รู้
อ่า แล้ว
ฝากเคลียร์พื้นที่ค่ะ
เห็นที่ครับ
วันนี้ได้เยอะเลยนะอันเนี้ย
เป็นไงล่ะ
แสดงว่าตัวไหนที่ไม่สำคัญจะมีเยอะอย่างเงี้ย
มาดูกันว่ามีการ์ดอะไรบ้าง
ไม่เห็นมีไหนสวยเลย
ไหนไหนสวยอ่ะเดี๋ยวไม่มีอะไรสวยเลยเหรอ อันนี้การ์ด
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือการ์ดโด้ง
อ๋อเหรอ โอ้
โด้งไม่มีแล้ว
หมดเลย
หมดแล้วครับ
แล้ว
มาดูกันว่าเราจะเลือกการ์ดไหนที่สวยแล้วก็ ตัวละครผู้ชายและตัวผู้หญิงจะถูกใจ เพื่อนๆและผมไหม
เพราะมันไม่ได้มีตัวละครเยอะขนาดนั้นน่ะ
ต้องบอกก่อนนะครับว่านุ้ยไม่เคยดูละครเรื่องนี้หรือว่าอนิเมะเรื่องนี้นะวันพีซเนาะ นุ้ยจะไม่รู้จักแน่นอน
ไม่รู้จักสักตัว อ่ะถ้าสวยสุดก็จะมีอันนี้กับอันนี้แหละ
ตัวไหนไหนโชว์ที่ท่านผู้ชม
แค่ ตัวนี้กับตัวนี้เลือกสองตัวนี้
เลือกสองตัวนี้ด้วย
ใช่ เพราะที่เหลือก็เฉย
เฉยๆโอเคที่สวยใช่ไหม
ๆใช่
ก็นี่ครับผมก็จะอธิบายเพิ่มเติมเนาะตัวละครสองตัวนี้ก็เป็นตัวที่เราเลือกมาจะเป็นตัว แชงคูดแชงคูดนะครับแล้วก็ตัวอุนตะเนาะสองตัวนี้ก็จะอยู่ในMovie Film Red ด้วย
เหรอ
ใช่สองตัวนี้แหละเป็นพ่อลูกกันเนี่ยสองตัวนี้
อันนี้คนที่มาใหม่ใช่ไหมที่เล่าให้ฟัง
อันนี้คือพ่อลูกกัน นี่คือตัวที่มาใหม่ใช่ตัวที่มาใหม่ครับ
อ๋อ
นี่แหละพ่อลูกกัน
เออ ก็การวิ่งวับ
แกงวิวักเรียกว่าการวิ่งวับนั่นเองโอ้โห ก็ นี่คือการรีวิวครับในส่วนของ
อ่าน
One Piece Card Game นะครับในส่วนของStarter Deck ตัวที่ 05 นะครับตัวนี้นั่นเองครับก็เป็นของสีม่วงนะครับ คนที่เล่นสีม่วงอยู่ก็น่าจะชอบนะครับก็คือใช้แชงคูดนั่นเองนะก็มีพร้อมลูกพ่วงมาด้วยก็คืออุนตะนั่นเองครับก็เป็นอันแรกที่ผมซื้อมาแล้วก็เก็บสะสมนะครับก็ สวยดีครับ
นี่ก็น่ารัก
ก็ นี่ก็น่ารัก ก็มีประมาณนี้ครับถ้าเพื่อนคนใดชอบนะจะให้ผมรีวิวนะครับหรือว่าให้ นุ้ยนะครับ unbox แบบนี้อีกนะครับมีโอกาสหน้าเราอาจจะเจอกันแบบว่าจะเต็มมากขึ้นกว่านี้นะโอเค ตอนนี้ก็ให้แฟนเล่นของเล่นของเรานะครับก็จบกันไปเนาะ ก็
เล่นไหม
เล่นไม่เป็นยังไงก็ลาเพื่อนก่อนเนอะ
ไป
ลากันตรงนี้ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ